เป็นเส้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 นกระจายออกมาครับนี่คือรอยปั๊มกระแทกนะครับนี่รอบองค์พระเลยเห็นไหมครับนี่ขีบปิ้นพวกนี้เกิดจากการตัดนะครับจากการตัดโลหะก้นต้องเป็นรอยตะไบนะครับผมดูแท้ตาเดียวจบต้องบีหลักร้อยครับสวัสดีครับผมบีหลักร้อยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูหลังหนังสือเล็ก บล็อกวอจุดนะครับ ผมดูยังไงเราไปดูกันครับและนี่เป็นหลังหนังสือเล็กบล็อกวอจุดนะครับจะมีจุดในวอแหวนนะครับ ครับคือบล็อกวอจุดวิธีการดูแท้เก๋ของผมครับง่ายๆเลยครับตัวตัดหนังสือเล็กนะครับสังเกตดีๆครับเส้นระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้อาจจะต้องตรงนะครับแล้วบล็อกนี้เป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะครับในร่องตัวตัดนี่จะเป็นร่องน้ำอย่างนี้นะครับนี่และผมดูจุดนี้เลยนี่ครับ ผมใช้ดูบ่อยนะครับเส้นเสี้ยนคมๆนะครับถ้ามางองอเบอร์เบอร์วางนะครับหนามทุเรียนข้างหูนะครับสังเกตใบหูหลวงพ่อนะครับครับรอยปั๊มกระแทกนะครับหนามทุเรียนไหมครับ กระแสนะครับการปั๊มนี่เป็นเส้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 นกระจายออกมาครับนี่คือรอยปั๊มกระแทกนะครับนี่รอบองค์พระเลยเห็นไหมครับนี่ขีบปิ้นพวกนี้เกิดจากการตัดนะครับจากการตัดโลหะก้นต้องเป็นรอยตะไบนะครับผมดูแท้ตาเดียวจบต้องบีหลักร้อยครับสวัสดี